ตอนที่ 40 สิ้นสุดสงครามจิ้งหนาน คืนวันสิ้นปี ผู้คนในนครจินหลิงต่างพากันอกสั่นขวัญแขวนฟ้ามืดสนิททว่าวังหลวงกลับยังคงสว่างไสวด้วยแสงโคมไฟ ทั้งเมืองเพิ่มการป้องกันให้แน่นหนาขึ้นอินฉีกับทั่วฟ้าเฟิงคุ้นเคยกับนครหลวงเป็นอย่างดี พวกเขาดำน้ำไปยังริมฝั่งแม่น้ำชินหวยแล้วว่ายตามกันเข้าไปในนครเกิดเสียงน้ำดังซ่าใหญ่เมื่อทั่วพระเฟิงกระโดดขึ้นฝั่งแล้วหันไปดึงอินฉีขึ้นมา เขามองดูรอบข้างที่นี่เป็นปากน้ำตะวันตกพอดีเรือสินค้าไปรวมตัวกันทางใต้ของเมืองแล้ว ที่นี่จึงว่างเปล่าไร้ผู้คนมีเพียงเรือสำปั่นเก่าคร่ำคร่าเพียงไม่กี่ลำ อินฉีหอบหายใจอยู่พักหนึ่งในช่วงเวลาหนาวเหน็บที่สุดของฤดูเหมันแช่น้ำเย็นเฉียบจนริมฝีปากเป็นสีม่วง ทั่วป้าเฟิงถอดชุดชั้นนอกออกแล้วกอดอินฉีไว้ในอ้อมแขนทั้งสองชิดกำแพงอิงแอบกันสักครู่อินฉีถึงค่อยๆรู้สึกว่าร่างกายอบอุ่นขึ้นแต่ฟันก็ยังกระทบกันจนเกิดเสียงดังกึกกึกแยกกันจัดการหรือไม่ทั่วป้าเฟิงตอบนิ่งๆศิษย์พี่ไม่ได้มาที่นครหลวงนางจันทางไม่ได้แล้วอินฉีหัวเราะอย่างช่วยไม่ได้รู้ดีว่าทั่วป้าเฟิงวางใจไม่ลงกลัวว่าตนเองจะกลับไปวังหลวงจะได้เอ่ยว่านั่งยองๆให้ข้ายืมไหล่หน่อย ทั่วป้าเฟิงสองมือยันบนเข่าโน้มกายลงนิดๆอินชีกระโดดขึ้นบนหลังอีกฝ่ายหยิบแท่งถ่านออกจากอกเสื้อและเขียนอักษรคำว่าอินไว้บนประตูกักน้ำใหญ่ของแม่น้ำชินหวยอย่างมีชีวิตชีวาทั่วป้าเฟิงแบกอินชีไว้บนหลัง หายใจเป็นไอสีขาวออกมาขณะเดินผ่านตรอกหนานจิงไปด้วยกันภายในราตรีอันมืดมิดอินชีพอจะแยกมุมของถนนได้รางๆส่วนลึกของตรอกเป็นสถานที่ที่เปี่ยมด้วยความทรงจำในวัยเยาว์ในที่แห่งนั้นมีหญิงชรากำลังแบกคานหาบบะหมี่โรยต้นหอมสับลงบนบะหมี่เนื้อวัวที่กำลังหอมฉุยและยื่นใส่มือทั่วป้าเฟิงทั่วป้าเฟิงรับตะเกียบมาและยื่นให้อินชีอีกทีจากนั้นก็นั่งยองๆมองเขากินอยู่ข้างๆพอไฟสงครามมาก็ไม่เหลืออะไรแล้วอินชีเอ่ยอย่างทอดถอนใจทั่วป้าเฟิงหยุดฝีเท้าลงได้ตอบว่าพวกนี้ก็เหมือนเมล็ดข้าวสาลีในทุ่งนาประเดี๋ยวก็จะค่อยๆงอกกลับมาอินชียืดกายขึ้นตรงได้เขียนตัวอักษรคำว่าอินลงบนบานประตูครอบครัวหนึ่งที่นอกประตูแขวนตะเกียงที่มีตัวอักษรว่าถูไว้เป็นบ้านของถูหมิงนั่นเอง นอกตรอกอูอี อูอีเจ้าเพิ่งพูดว่าไม่ได้มานครหลวง6 ปีก็ยังคุ้นเคยทางดีขนาดนี้เชียวอินฉีหยอกเย้า ทั่วป้าเฟิงเพียงยิ้มยิ้มแต่ไม่ตอบอะไรจากนั้นหยุดฝีเท้าลงอีกครั้งที่ประตูหน้าหออูเหยียนหออูเหยียนกิจการแต่เช้าแล้วสตรีวัยกลางคนบางส่วนกำลังสูบบ้องยาสูบรวมตัวกันเล่นไพ่โต๊ะหนึ่งมีเหล่าคณิกากำลังหอกเกี้ยวอยู่ด้านนอกโต๊ะหนึ่งแสงสีเหลืองอ่อนโยนลอดออกมาจากกรอบหน้าต่าง อินฉีไตร่ตรองสักพักไม่รู้ว่าสวีเหวินโน้มน้าวไว้เช่นไรจึงคิดว่าวาดสัญลักษณ์บนประตูหน้าหออูเหยียนไว้ด้วยดีกว่า ชุนหลันกำลังเคี้ยวขนมไม่มองเห็นเงาคนรางอยู่นอกหน้าต่างก็รีบทิ้งเตาวิ่งออกไปอย่างร้อนรนเจ้าชุนหลันอุทานอย่างตกใจจะกลับมาได้อย่างไรราชสำนักตั้งค่าหัวเจ้าไว้อย่างงดงามเลยนะออกไปเร็วพรุ่งนี้ทุกอย่างก็จะจบแล้วอย่าลืมบอกบรรดาแม่ๆในหอด้วยว่าไม่ว่าข้างนอกจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นห้ามออกจากหอแม้แต่ก้าวเดียวรับรองพวกเจ้าปลอดภัยแน่อินชีเอ่ยยิ้มยิ้มชุนหลันห่มเสื้อคลุมหนังเตียวยืนอยู่นอกประตูใหญ่แล้วถามว่าเจ้าทำอะไรลงไปอินชียิ้มพลางเอนศีรษะไปพิงหลังทั่วป้าเฟิงจากนั้นทั้งสองก็ค่อยห่างออกไปสายลมพัดพาหิมะบางเบาลอยขึ้นไปกลางหน้าผาณตรอกหกโคมไฟนอกประตูจวนตระกูลเจียงดับไปดวงหนึ่งอินชีอาศัยแสงจากโคมไฟเขียนตัวอักษร เห็นทั่วพระเฟิงเงยหน้าพลางทำท่ากระโดดหลายครั้งมือหนึ่งเกาะกำแพงเรือนไว้จึงอดถามออกไปไม่ได้ว่ามีอะไรเหรอทั่วพระเฟิงอันนี้จ่อปากพลางส่งเสียงแล้วกวักมือเรียกอินฉีศิษย์พี่ศิษย์น้องสองคนพากันปีนขึ้นมาบนกำแพง สอดส่องสายตาดูภายในจวนตระกูลเจียง ข้ารับใช้ทั้งหมดในจวนตระกูลเจียงล้วนถูกส่งไปที่อื่นในห้องรับแขกจุดตะเกียงน้ำมันไว้สลัวสลัวเจียงหวนยืนเอามือไพร่ร้างอยู่ในห้องรับแขกใบหน้าด้านข้างอันแก่ชราหันเข้าหาสู่หวานหลงสู่หวานหลงถอนหายใจและเอ่ยขึ้นว่าเจ้าอายุปูนนี้แล้วยังต้องไปขายชีวิตให้ตระกูลจูอีกแล้วจะให้ข้าจากไปอย่างสบายใจได้อย่างไรข้ายังไม่ถึงแก่ถึงขั้นยกดาบซิวจุนไม่ขึ้นเสียหน่อยเจ้าเดียวและชานอินชีนั้นหายหัวไปเสียไกล แล้วใครจะเป็นผู้นำองครักษ์เสื้อลายเจียงหวนกล่าวด้วยเสียงทุ้มเข้มใบหน้าซูหวานหลงชีดเผือกเม้มริมฝีปากแน่นสะบัดชุดมัจฉาเหินออก ส่วนเจียงหวนก็หันกายด้านข้างสวมชุดให้เรียบร้อยซูหวานหลงรัดเข็มขัดให้เขาก่อนจะโพเสียงเบาเจ้าไปครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้หรือไม่ อินฉีเจ็บปวดใจเกินจะทนตอนที่กำลังจะคิดกระโดดลงกำแพงเรือนเข้าพบเจียงหวนข้างในทั่วพระเฟิงกับกุมฝ่ามือเขาเอาไว้เจียงหวนรับดาบซิวฉุนแล้วเอ่ยเบาๆว่าว่านหลงข้าจะไปแล้วนะสู่วันหลงสอดมือไว้ในแขนเสื้อโปร่งบางหลับตาทั้งสองข้างลงพวกเขายืนอยู่ในห้องรับแขกเจียงหวนถอนหายใจพลางกล่าวว่า สามีตอบแทนบ้านเมืองด้วยความจงรักภักดีลำบากเจ้าแล้วหวานหลงหวานหลงลืมตาทั้งสองข้างขึ้นนิดๆสบตาเข้าอินชีและทัวปั๊มเฟิงที่อยู่บนกำแพงบ้านอินชีสะดุ้งจนเกือบจะร่วงลงพื้นทันใดนั้นก็เห็นมุมปากซูหวันหลงปรากฏเป็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์อินชีสังหรณ์ใจได้อย่างแรงว่ากำลังจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเจียงหวนก้มศีรษะลงมือหนึ่งลูบเส้นผมของซูหวันหลงจุ่มพิษเบาๆบนใบหน้านาง ฉับพลันซูหวานหลงก็ยกแขนอันเรียวเล็กๆขาวผ่องขึ้นมาก่อนจะสับสันมือลงบนต้นคอเจียงหวนอย่างคล่องแคล่วว่องไวเจียงหวนตัวอ่อนยวบลงไปทันทีซือเหนียงสำแดงฤทธิ์อินชีกับทัวพระเฟิงซูหมัดชื่นชมพร้อมกันซูหวันหลงกึ่งอุ้มอีกฝ่ายเอาไว้กล่าวโมโหว่ายังไม่รีบเข้ามาช่วยอีกถึงอย่างไรเจียงหวนก็มีวรยุทธ์ จึงยังคงหลงเหลือสติเล็กน้อยซูหวานหลงรีบไปหยิบแจกันดอกไม้โบราณในราชการก่อนติดมือมาจากนั้นกระแทกเข้าที่ด้านหลังศีรษะเจียงหวนอย่างรุนแรงก็เสียงดังเกร็ง แผ่นกระเบื้องแตกเต็มพื้นครั้งนี้เงียบเสียงจริงๆแล้วซูหวันหลงไม่ได้ตื่นตกใจกับการปรากฏตัวของอินชีแม้แต่น้อยเพียงกล่าวสั่งอย่างไม่ใส่ใจว่าพาอาจารย์เจ้าไปสวนด้านหลังจากนั้นยกขึ้นรถม้าส่วนเหนียงท่านจะพาอาจารย์ไปที่ใดอินชียึดตัวตรงถามกลับตระกูลเจียง ซูบันหลงรีบร้อนลงไปชั้นล่างถอดภาพอักษรไว้หลายม้วนกอดภาพอักษรไว้หลายม้วนแบกนกขุนทองกรงหนึ่งไว้ขณะเดินตัดผ่านสวนหลังบ้านก่อนจะถามปิดเส้นทางแม่น้ำจินหวยแล้วหรือยังอินฉีตอบไปทางแม่น้ำตะวันตกที่นั้นข้าทิ้งประตูไว้ให้ขอรับ สุวรรณรงค์งกศีรษะด้วยสีหน้ากรัดกุ้มนางอุ้มสุนัขขึ้นมาและโยนเข้าไปในรถม้าท่านไม่ต้องไปหรอกทัวพระเฟิงพลันเอ่ยอยู่ที่นี่เธอตอนกองทัพใหญ่เข้าจู่โจมในวันพรุ่งนี้จะไม่มาที่จวนตระกูลเจียงสุวรรณหลงเหลือบมองทัวพระเฟิงแวบหนึ่งกล่าวยังไม่เร่งรีบว่าพวกเจ้ายังจำตอนที่ลักลอบปลอมแปลงราชโองการส่งเหยียนอ๋องออกจากนครหลวงได้หรือไม่ หากซือนี้ยังไม่ไปเจ้าคิดว่าจูซื่อจะไปคนนี้ลักลอบปลอมแปลงราชโองการเวลาไป เวลาไหนก็ได้ผู้หนึ่งไว้ในนครหลวงหรือ ซูหวันหลงยิ้มพลางกล่าวอย่างอ่อนโยนครั้งนี้จำเป็นต้องไปจริงๆแล้วซูหวันหลงมัดพวกตั๋วเงินและภาพอักษรรวมไว้ในห่อผ้ายัดมุมทั้งสองแล้วเลือกตั๋วเงินหลายใบออกมามอบให้ทัวป๋าเฟิง นี่ซูหวานเหริงเอ่ยด้วยความรอยยิ้มวันสิ้นปีพวกเจ้าศิษย์พี่ศิษย์น้องยุ่งกันทั้งคืนก็คงเหนื่อยนักแล้วเฟิงเอ๋อพาอินเอ๋อไปซื้อบะหมี่กินสองชามที่แผงบะหมี่ตรงประตูพรุ่งนี้ปัญหายังมีให้สะสางอีกเยอะทั่วป้าเฟิงตะลึงงันขณะที่อินชียิ้มพลางกล่าวว่าขอบคุณซือเหนียงต่อจากนี้ซูหวันหลงซุกมือไว้ในแขนเสื้อยืนอยู่ด้านนอกสวนหลังไม้มองหิมะโปรยปลายเต็มฟ้ากล่าวส่งท้ายว่าอินเอ๋อท่านอาจารย์กับซือเหนียงไปแล้วองครักษ์เสื้อลายทั้งกลุ่มก็ไม่ใครช่วยเจ้าได้อีกแล้วอินชีตะลึงในใจโค้งกายเอ๋อซือเหนียงไปอย่างวางใจเถอะวาจาซูหวันหลงนั้นเหมือนอยู่ในความฝันพึมพำวันผ่านว่าเจ้ากับเฟิงเอ๋อพึ่งพากันและกันมาตลอดหลายปี ต่อไปภายหน้าก็ต้องป้องกันและการจูซื่อคนนั้นไม่ใช่คนที่เข้าด้วยได้ง่ายจะพยองตนว่าเป็นคนโปรดมิได้ ขอรับยิ่งต้องระวังใจผลงานเด่นเกินจนเป็นผู้เป็นนายระแวงรู้หรือไม่ศิษย์เข้าใจอินฉีและทั่วพระเฟิงตอบพร้อมกัน สุวรรณรงค์ถอนหายใจอย่างเชื่องช้ากล่าวว่าละครของซือเหนียงแสดงจนจบและจะลาโรงแล้วผู้บัญชาการสวีอินฉีและแม่ทัพทัวป้าเฟิงสุวรรณรงค์ขอให้คนทั้งสองท่านได้รับชัยชนะในศึกสงคราม ขอให้ประสบความสำเร็จราบรื่นอย่าลืมสร้างประโยชน์ให้แก่ราษฎร พูดจบสุวรรณหลงก็ย่อกายคำนับอย่างสง่างามทั่วป้าเฟิงรีบดึงอินชีคุกเข่าลงโขกศีรษะ3 ครั้งอย่างเคารพเทิดทูนและสุวรรณหลงก็ขึ้นรถม้า สะบัดซ้ายบังเหียนจากไปไม่ต้องโขกแล้วซือเหนียงไปแล้วอินชีเตือนอย่างหวังดีอยากโขกต่ออีก 2-3 ครั้งรู้สึกอึดอัดใจยิ่งนักทั่วเฟิงตอบเสียงแผ่วเบาอินทรีกระตุกมุมปากบ่นว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เจอกันอีกเลยเสียหน่อยที่หลังไปเยี่ยมนางก็ได้ จากนั้นก็เห็นหางตาทั่วพระเฟิงถึงกับมีน้ำตาคลออินจีตกใจจริงๆรีบปลอบใจว่าอย่าเสียใจเลยศิษย์พี่ไปเถอะธุระก็จัดการเสร็จหมดแล้วไปกินบะหมี่กันทั่วพระเฟิงเช็ดน้ำตาแล้วจึงกล่าวขึ้นเอาเงินนี้ไปซื้อบะหมี่เกรงว่าจะไม่มีเงินทอนให้เจ้าหมดเลยก็แล้วกันและก็มอบตัวเงินที่สุวรรณรงค์ให้ไว้ในมืออินฉี ศิษย์พี่ช่างดีเหลือเกินนี่ก็ถือว่าเป็นของพวกเราทั้งคู่แต่ให้ข้าเก็บไว้ก่อนก็ได้โอ้มี5 ใบ ซือเหนียงให้เงินรางวัลเท่าใดกันฮ้ออินชีเอ่ยด้วยรอยยิ้มอินชีอาศัยแสงไฟเพ่งพินิจตั๋วเงินหลายใบนั้นมีตราประทับสาขาย่อยของร้านแลกเงินฟูหลงในนครหลวงทุกใบล้วนเขียนอักษรตัวใหญ่3 ตัวไว้พอดิบพอดีว่า 1,000 ตำลึงตอนนั้นอินชีก็น้ำลายฟูมปากถึงกับเป็นลมหมดสติไปหนึ่งก็ 5,000 ตำลึงเนาะในร้านมันมีตู้ฟางในคืนวันที่31บนเตาถ่านเล็กๆกำลังต้มเนื้อ3ช่างหม้อหนึ่งบนโต๊ะสุดท้ายของร้านมีสุรา1 กาและจอกเล็กๆ2 ใบศิษย์พี่จะว่าเอาสิ่งนี้ไปแลกเงินได้จริงหรืออินฉีหยิบตั๋วเงินขึ้นโบกหน้าตะเกียงน้ำมันไม่หยุดรู้สึกตนเองสติหลุดลอยจนอ่านอะไรไม่ออกจะไม่ค่อยจะออกแล้วเจ้าถามหลายรอบแล้วหน้าทัวป้าเฟิงเก่าศีรษะอินฉีซ่อนตั๋วเงินไว้ในเสื้อและเอ่ยว่าไปแลกดูการเวลานี้ร้านแลกเงินยังไม่เปิดทัวป้าเฟิงรีบปรามอินฉีอินฉีตีโพยตีภายในทันใดข้านั่งอยู่เฉยๆเช่นนี้ไม่ไหวแล้วหากพรุ่งนี้กองทัพรบกันอลหม่าน ร้านแลกเงินถูกปล้นจะทำเช่นไรไม่ใช่ว่าเจ้าเขียนตัวอักษรอินลงบนประตูใหญ่ฟูหลงหลายสิบตัวแล้วหรอกหรือยังจะกังวลอีกทำไมอีกอย่างร้านนั้นก็เป็นเพียงสาขาย่อย แววตาอินฉีฉายความหวั่นวิตกอย่างปิดไม่มิดทัวปะเฟิงคีบเนื้อด้วยตะเกียบยื่นไปที่ข้างปากอินฉีจากนั้นก็พูดว่าอ่ะเบี่ยงเบนความสนใจอีกฝ่ายกลับมาที่อาหารไปกับศิษย์พี่เถอะทัวปะเฟิงสรุปเงินก็มีแล้วธุระก็เสร็จแล้วยังมีอะไรที่วางไม่ลงอีก อินฉีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าได้กินเสร็จแล้วไปกันทั่วปะเฟิงหลับตาทั้งสองลงยามลืมตาขึ้นอีกครั้งก็ปรากฏประกายอันยากจะเข้าใจ ทว่าเพียงชั่วพริบตาต่อมาเขาก็หันไปมองที่นอกประตูร้านบะหมี่อย่างระแวดระวังคนเมืองเดินออกจากด้านนอกเงาร่างบดบังพายุหิมะคนคืนสิ้นปีเอาไว้ หายากที่คืนวันสิ้นปีจะยังมีแขกจากนอกเมืองมาดื่มสุราที่นี่ตอนที่ชายคนนั้นปรากฏตัวอินชีกับทั่วปะเฟิงก็วางตะเกียบลงอย่างเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ในทันใด ชายหนุ่มยกชายเสื้อตัวยาวขึ้นแล้วนั่งลงในแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มยินดีให้ข้าน้อยร่วมโต๊ะด้วยได้หรือไม่อินฉีสูดลมหายใจเข้าและลึกขณะลอบสบสายตากับทัวป้าเฟิงยับยั้งความสงสัยของเขาเอาไว้เชิญเลยอินฉียิ้มพลางกล่าวอย่างโล่งอก ชายคนนั้นจัดแจงขยับที่นั่งให้เข้า มาชิดยิ่งขึ้นขณะที่เซียวเอ้อนำจอกและตะเกียบมาเพิ่มให้ ชายหนุ่มชูจอกขึ้นกล่าวพลางน้องชายทั้งสองแซ่อะไรหรือข้าแซ่สวีอินชีตอบประเรียบพี่น้องแซ่อะไรหรือ ชายหนุ่มผงะไปเล็กน้อยก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มข้าน้อยเองก็แซ่สวีที่แท้คนบ้านเดียวกันอินชีพินาคิ้วเชิดปลายทั้งสองเส้นของชายคนนั้นทอดถอนใจว่า คนบ้านเดียวกันนี่เองยังไม่ได้เรียนถามชื่อเสียงเรียงนามของพี่น้องเลยชายหนุ่มดื่มสุราอึกหนึ่งก่อนจะตอบว่าข้าน้อยสวีเจิงโซ่มือที่ถือจอกสุราของทั่วพระเฟิงสั่นไม่หยุดในที่สุดก็พบจุดคล้ายคลึงระหว่างอินฉีกับชายคนนั้น รวมทั้งสวีเหวินทั้งสามคนปลายคิ้วเชิดขึ้นเข้าหาขมับ สวีจงโซ่และอินฉีสองพี่น้องไม่ได้พบกันนาน10 กว่าปีตอนนั้นอินฉียังเป็นแค่เด็กน้อยบัดนี้เติบใหญ่ขึ้นรูปลักษณ์เปลี่ยนแปลงไปจนแม้แต่สวีจงโซ่เองก็จำไม่ได้ชัดเจนแล้ว แต่ว่าตอนอินฉีเจอพี่รองครั้งสุดท้ายกลับจำได้ขึ้นใจตลอด10 กว่าปีมานี้รูปลักษณ์ของสวีเจิงโซ่ไม่เปลี่ยนไปนักย่อมจำได้ทันทีที่เห็นมีน้ำซ้ำสายเลือดพี่น้องสื่อถึงกันและกันสวีเจิงโซ่จึงได้สัมผัสถึงความคุ้นเคยอย่างหนึ่งจึงเอ่ยถามว่าไม่ทราบน้องชายชื่อเรียงนามว่าแล้วมาอิ่งเทียนเพื่อเรื่องอันใด ตอนที่อินฉีกำลังไม่รู้ควรตอบเช่นไรทั่วป้าเฟิงกระบททันควันศิษย์น้องไม่ใช่ว่าเจ้าจะไปแลกเงินหรืออินฉีขบคิดเล็กน้อยแค่มองตาก็รู้ว่าทัวป้าเฟิงช่วยให้ตนเองปลีกตัวออกจากเมืองไปขอความช่วยเหลือจึงตอบรับเช่นนี้ก็ขอลาชั่วคราวเมื่อพูดจบก็ไม่รีรออีกต่อไปเขารีบวางตะเกียบลงแล้วจากไป สวีเจิงโซ่อ่านคนมานับไม่ถ้วนรู้ดีว่าทัวป้าเฟิงที่อยู่ด้านหน้านี้ต่างหากถึงจะเป็นยอดฝีมือจึงปล่อยอินจีจากไปและเทสุราใส่จอกตัวเองเอ่ยถามว่าเจ้าชื่ออะไร ทั่วพระเฟิงจับจ้องสวีเจิงโซ่สายตราตึงทุกการเคลื่อนไหวของเขาก่อนจะเอ่ยเยาะคารวะท่านนารองในที่สุดสวีเจิงโซ่ก็รู้สึกถึงความผิดปกติจึงถามเสียงทุ้มเข้มเจ้าเป็นคนของบ้านพี่สาวข้าหรือเหมือนจะใช่ทั่วพระเฟิงพยักหน้าตอบ สวีเจิงโซ่หลีตาลงเหมือนจะใช่และเหตุใดจึงเรียกข้าว่าน้องรองทั่วพระเฟิงใช้ตะเกียบคีบอาหารขณะเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเหยียนหวังเผยเป็นแม่บุญธรรมข้าก็เรียกท่านว่าท่านนารองเมื่อได้ยินแล้วสวีเจิงโซ่ก็ถึงกระอึ้งไปทันทีอินฉีเร่งฝีเท้าวิ่งอย่างเร็วรีบไปตลอดทางราวกับเสือหิมะในค่ำคืนสีขาว เวลาใกล้ยามสองหิมะปุยเล็กๆแผ่กระจายไปทั่วถนนนครหลวงรอยเท้าที่ปรากฏอยู่บนถนนอันเปล่าเปลี่ยวเองก็ดูเด่นชัดสะดุดตา ประตูเมืองยังไม่เปิดกองทัพใหญ่ของจูตี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวเจียงฮวนออกนครหลวงไปแล้วควรไปขอความช่วยเหลือที่ไหนดียิ่งเวลาผ่านไปเท่าไรก็ยิ่งเสี่ยงอันตรายมากขึ้นเท่านั้นทัวป้าเฟิงเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของพี่รองได้หรือไม่ทว่าหากทั้งสองสู้กันขึ้นมาจริงๆทั่วป้าเฟิงจะต้องออมมือไม่กล้าทุ่มสุดกำลังแตกสวีจงโซ่เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งนครหลวงหากไม่สามารถจับหรือสังหารทั่วป้าเฟิงได้ย่อมไม่ยอมหยุดมือ อินฉีหอบหายใจอยู่ในตรอกใกล้ตรอกหนึ่งใกล้ๆประตูเมืองสักพักกระดินบทสนทนาผู้หญิงและเด็กดังมาจากในเรือนท่านพ่อยังไม่กลับมาเด็กน้อยวัย10 ขวบเอ่ยในน้ำเสียงน่าท่านแม่นี่ท่านจะห่อเกียวแล้วหรือพ่อเจ้าอยู่ในวังอยู่เป็นเพื่อนฝ่าบาท ฟางอี้อย่าดื้อวันนี้พวกเราแม่ลูกกินเกี๊ยวกันสองคนเถอะหญิงสาวตอบในน้ำเสียงอ่อนโยนเกี๊ยวเนื้อเจ้าชอบกินไหมเกี๊ยวเนื้อหรือใช่จ้าฟางอี้ชอบไหมหญิงผู้นั้นห่อเกี๊ยวไปพลางกล่อมบุตรชายไปฟังแซ่ฟางบ้านฟางเชียวหรูหรืออินชีแอบมองคนในบ้านครอบครัวฟางเชียวหรูยากจนข้นแค้นว่ากลับดูเรียบง่ายหาใดปานอาหารในคืนปีใหม่เองก็ยากไร้ยิ่งนักภรรยากำลังม้วนแผ่นแป้งข้างๆกันมีเพียงไส้เนื้อถาดหนึ่งบุตรชายเพียงคนเดียวของฟางเชี่ยวหรูนั้นหน้าตาน่ารักน่าชังอินชีมองดูสักพักก็นึกได้ว่าจะชักช้าไม่ได้แล้ว เขาหยิบแท่งถ่านเอามาเขียนอักษรว่าอินตัวหนึ่งบนประตูจวนสกุลฟางจากนั้นรีบวิ่งไปยังวังหลวงอย่างรวดเร็วขอความช่วยเหลือจากพี่น้ององครักษ์เสื้อลายหรือความคิดนับไม่ถ้วนหมุนแล่นในใจอินฉีการที่เพิ่งจะถูกจางชิ้นหักหลังมาสดๆร้อนๆทำให้เขาทั้งกังวลและลังเลเป็นอย่างยิ่ง หรือจะลอบสังหารอินเวินอีกดี อินฉีคิดถึงหนทางที่พอจะเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งหากอินเวินประสบพยันอันตรายเฉยจึงโซ่ต้องรีบร้อนกลับวังแน่เช่นนี้ก็สามารถช่วยเหลือทัวป้าเฟิงได้จูตี้คนบัดซบเหตุใดยังไม่มาอีกนายที่สุดอินฉีก็วิ่งมาถึงประตูหลังของวังหลวง เขาพิงกำแพงวังหอบหายใจอยู่สักพักพลางบ่นว่าเหนื่อยอยู่ในใจขอแค่จูตี้ยกทัพมาตีเมืองเร็วกว่านี้สักเคอสวีเจิงโซ่ก็จะวุ่นวายจนไม่มีเวลาไปสนใจอย่างอื่นจะต้องรีบนำทัพไปปะทะเป็นแน่เช่นนี้ปัญหาก็จะคลี่คลาย แต่ว่าตอนนี้ไม่อาจจะเสียเวลามาใคร่ครวญอะไรมากมายได้อีกแล้วอินชีรีบปีนขึ้นกำแพงวังเริ่มจากจัดการปัญหาตรงหน้าหากจำเป็นต้องหากลยุทธ์รับมือก่อน เขาค้อมกายลงชั่วพริบตาที่รองเท้าสัมผัสพื้นเศษหิมะนับไม่ถ้วนก็ลอยฟุ้งจากนั้นก็เกิดเสียงตูมดังสนั่นขึ้นไกลๆจากด้านหลัง กระสุนปืนใหญ่พุ่งกระเมืองอย่างรวดเร็วปลุกให้นครจินหลิงที่กำลังหลับไหลสะดุ้งตื่นขึ้นมากองทัพจูตี้ยกมาประชิดประตูเมือง ปืนใหญ่นับหมื่นกระบอกเริ่มยิงพร้อมๆกันศึกป้อมปราการครั้งสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในที่สุดก็เริ่มแล้วอินชีถอนหายใจพลางค่อยๆลุกขึ้นเขาหยิบแท่งถ่านออกมาและเดินเข้าไปเรือนใหญ่ขององครักษ์เสื้อลาย จบตอนที่ 40 นะครับขอบคุณครับ